สวัสดีครับ บริษัทนิต้าโซลูชั่น จะมานำเสนอการตั้งค่าเครื่องบันทึกในหัวข้อการบันทึกแบบจับความเคลื่อนไหวนะครับ หรือแบบ motion detection นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับทำการคลิกขวาเลือกเมนูหลักนะครับ ไปเลือกที่ตั้งค่าระบบนะครับ เสร็จแล้วเลือกตารางการบันทึกนะครับ ช่องสัญญาณนะครับ ช่องสัญญาณให้เลือกเป็นทั้งหมดนะครับ สัปดาห์นะครับ ให้เลือกเป็นทั้งหมดนะครับ ช่วงเวลาที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ให้ไปเลือกที่ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็ทำการนำช่องปกตินี่ออกไปนะครับ ให้สังเกตให้เหลือแต่แถบเหลืองแถบเดียวนะครับ สีเหลืองตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ เสร็จแล้วทำการบันทึกนะครับ เสร็จแล้วทำการบันทึก ในหัวข้อต่อไปนะครับ ให้เลือกที่ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ ในหัวข้อตรวจสอบพอเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เลือกชนิดเหตุการณ์นะครับ เป็นจับความเคลื่อนไหวนะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหวตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วช่องสัญญาณเรามาเลือกช่องสัญญาณที่หนึ่งนะครับ ให้ทำการเปิดการใช้งานครับฮะเสร็จแล้วช่องที่สองก็เปิดการใช้งานนะครับทำไปเรื่อยๆครับ จนครบทุกช่องนะครับ ช่องที่สามเปิดการใช้งานนะครับสี่เปิดการใช้งานห้าเปิดการใช้งานนะครับหกเปิดการใช้งานนะครับเจ็ดเปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็แปดเปิดการใช้งานนะครับ ไล่ทำทีละช่องนะครับ เปิดการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนของหัวข้อการตอบสนองเนี่ย เป็นการตั้งระดับการตรวจจับนะครับ การตรวจจับว่าจะให้ตรวจจับความเคลื่อนไหวไวหรือช้าแค่ไหนนะครับ ในส่วน default ปกติแล้วเนี่ยจะมาสามก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ผมก็ตั้งไว้ที่สามนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกบันทึกเลยนะครับ กดบันทึกนะฮะแล้วก็ให้ทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เสร็จแล้วให้เลือกเล็กบันทึกนะครับหัวข้อบันทึกนะครับ ให้ติ๊กตัวตารางนะครับ ทั้งหมดเสร็จแล้วเลือกตกลงนะครับนะฮะลองดูนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามือผ่านหน้ากล้องนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการเคลื่อนไหวเนี่ยจะมีการบันทึกนะครับเห็นไหมครับ จะมีรูปฟิล์มสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นรูปฟิล์มสีเขียว แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ของตัว motion detect อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสีแดงๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการบันทึกแบบจับความเคลื่อนไหวนะครับโอเคครับ นี่ก็จบหัวข้อของการบันทึกแบบจับความเคลื่อนไหวนะครับ